รายการซื้อเก่งไม่ใช่รายการแนะนำสินค้า หรือส่งเสริมให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่เราทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง เพื่อให้ข้อมูลที่รอบด้านประกอบการตัดสินใจการซื้อสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อประโยชน์แก่ผู้บริโภคที่ดูรายการเราอยู่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ดู และนี่คือรายการซื้อเก่ง ซื้อเก่งคือรายการที่จะมาให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจก่อนที่คุณจะไปซื้อสินค้าอะไรสักหนึ่งอย่างครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณจะไปซื้อเนี่ยโซฟาที่อยู่ข้างหน้าผม คุณก็ต้องพิจารณาว่าเอ๊ะเนื้อผ้าจะเป็นยังไง หรือว่าเราจะซื้อแบบหนังดีนะ เอ๊ะแล้วจะซื้อ2ที่นั่ง3ที่นั่ง ไส้ในมันจะนุ่มหรือมันจะแข็งยังไงดี และที่สำคัญครับ ราคาเท่าไหร่ เพราะอย่างที่ทราบครับ ตอนนี้เงินทอง โอ้โห หายากยากนะครับ เราอยากให้คุณใช้จ่ายอะไรแต่ละบาทนี่แหละครับ คุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะคุ้มได้ครับ ผมชื่อเอ็ดดี้นะครับ เป็นพิธีกรจะพาทุกท่านไป คิดให้ดีก่อนซื้อ และเช็คให้ชัวร์ก่อนจ่ายครับ คุณผู้ดูครับ สินค้าที่เราจะมาให้ข้อมูลกันในวันนี้เนี่ยก็คือหมอนครับ ทีนี้พอพูดถึงหมอนปั๊บมันมีตั้งแต่หมอนแบบธรรมดาสุดๆเลยครับ ใบละ60 บาท ผมใช้อยู่ที่บ้านนะครับ และหมอนที่มันแพงแพงแพงจนคุณคิดไม่ถึงเลยอ่ะแบบ1 โลพันกว่าบาทอย่างเงี้ย ทุเรียนครับ อันนั้นทุเรียนหมอนทองผมล้อเล่น แต่มันมีหมอนที่แพงๆอยู่จริงๆนะครับ แพงเกิน 1,000 บาทขึ้นไป ถามว่าเอ๊ะทำไมมีคนที่เขายอมซื้อหมอนแพงๆครับ คุณผู้ดูครับ ใน 1 วันเนี่ยมี 24 ชั่วโมงถูกต้องไหมครับ คุณต้องนอนประมาณเท่าไหร่ครับ 8 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ที่คุณหมอเขาบอกเอาไว้ว่าเอ้ยเป็นเวลานอนที่ดี นั่นคือ 1 ใน 3 ของวันแล้วนะครับ เอาถ้าตีรวมๆเนี่ยนะครับ คนหนึ่งคนที่อายุ 30 แสดงว่าคุณนอนมาแล้วประมาณ 10 ปีนะครับ มันก็เลยเกิดอาการว่ามีหลาย ๆ คนเขาอยากจะลงทุนกับไอ้ช่วงเวลา 1 ใน 3 ของชีวิตนี้ ให้คุณภาพมันดีขึ้น มันก็เลยเกิดอาการว่ามีหมอนตั้งแต่แบบหมอนที่พอนอนได้ครับที่ผมใช้อยู่ กับหมอนที่มัน1,000 บาทขึ้นไป 5,000 บาทขึ้นไป ใบเป็นหมื่นมีนะครับ ข้างในใส่ทองเอาไว้ครับ <laughs> ไม่ใช่ ใบละหมื่นมีอยู่จริงๆมีอยู่จริงๆครับคุณผู้ดู ทีนี้คำถามก็คือว่า ไอ้ใบละหมื่นใบละ 5,000 อย่างเงี้ยมันช่วยให้การนอนคุณมันดีขึ้นจริงหรือเปล่า ที่เขาเคลมว่าอันนี้หมอนเพื่อสุขภาพนะคะ นอนแล้วแบบโอผีไม่อำตื่นมาสดชื่น มันทำงานอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญครับว่าเขามีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรครับ และตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญของเราอยู่ทางด้านนี้แล้วครับก่อนอื่นครับพี่แนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอัครวุฒิคนการนะครับ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำกรุงธนสหคลินิกกายภาพบำบัดและการแพทย์แผนจีนครับ
มีชื่อเล่นไหมครับพี่
วุฒิครับ
พี่วุฒินะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยครับคำถามสำคัญเลย หมอนยิ่งแพงมันยิ่งดีใช่ไหมครับ
หมอนยิ่งแพงก็คือราคาที่มันสูงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะดีเสมอไป
ครับ
เพราะว่าหมอนดีครับ หมอนดีทุกใบ แต่จะเหมาะกับเราหรือเปล่า อันนั้นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
ผมมีคำถามในใจอีกเรื่องเลยครับคือ อย่างผมอ่ะเป็นคนชอบนอนหมอนเตี้ย
ครับ
มันก็จะมีคนที่เขาชอบนอนหมอนฟูๆหนาๆ
ครับ
จริงๆแล้วหมอนเตี้ยหรือหมอนหนามันดีกว่ากันครับ
ขึ้นกับว่ามันรับกับสรีระร่างกายของเราหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นบางคนเนี่ยนอนหงายนะครับ
ครับ
ถ้านอนหมอนเตี้ยจะดีกว่าหมอนสูง เพราะว่าคอจะไม่งัด
ครับ
แต่ถ้าคนที่ชอบนอนตะแคงหมอนสูงจะดีกว่า เพราะว่าคอจะไม่พับอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ๋อ
นะครับ หรือบางคนที่หลังค่อมนะครับ บางคนที่หลังค่อมอาจจะต้อง support ที่มันสูงหน่อยตรงบริเวณต้นคอนะฮะ
เราวนกลับมาเหมือนทุก EP ครับคือ จะซื้อสินค้าอะไรเราดูตัวเราก่อนอย่างที่พี่วุฒิบอกเมื่อกี้ว่าหมอนแบนเนี่ยนะครับสำหรับคนนอนหงายหมอนหนาสำหรับคนนอนตะแคงผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้จากพี่วุฒิเอาละครับเราลง detail เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันครับพี่
ครับ
ว่าไอ้ระหว่างหมอนที่เขาเคลมว่าเป็นหมอนสุขภาพกับหมอนธรรมดาเนี่ยจริงๆเราจะแยกมันยังไงครับ
โดยส่วนใหญ่เรามักจะแยกจากเรื่องของวัสดุที่ใช้ละกันนะครับวัสดุส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นหมอนธรรมดานะครับหมอนสี่เหลี่ยมบ้านๆเราทั่วไปเนี่ยนะครับมักจะผลิตจากผ้าธรรมดาแล้วข้างในก็จะเป็นวัสดุธรรมชาติอย่างเช่นพวกนุ่นเป็นต้น
ครับ ครับ
นะครับ พวกนี้เราจะตีว่าเป็นหมอนทั่วๆไปธรรมดานะครับแต่ถ้าหมอนเพื่อสุขภาพเนี่ยบางครั้งมันอาจจะมีพวกวัสดุที่มีความพิเศษหรือรูปทรงที่มันมีความพิเศษ
ครับ อ่า
แต่นี้แต่ละประเภทเนี่ยมันก็มีเทคนิคในการสร้างที่ไม่เหมือนกัน
อ่า
texture การตัดเย็บนะครับหรือแม้กระทั่งวัสดุที่ใช้ข้างในอ่ะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แล้วก็มันก็ตอบสนองกับรูปร่างของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันด้วย
หมอนเพื่อสุขภาพเนี่ยเรามีกี่ชนิดครับประเภทเขาครับ
ยกมาง่ายๆก่อนนะครับที่เจอกันบ่อยๆคือ9แบบ9 ประเภทนะครับ
โอ้ โหเยอะกว่าที่คิด
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
เอาคู่แรกก่อนเลย
ครับ
คู่แรกเนี่ยผมจะจับคู่มาให้ก่อนนะครับคือหมอนที่เป็นขนสัตว์ และหมอนที่เป็นขนสัตว์เทียมอันนี้2อย่างเลยขนสัตว์คืออะไรโดยส่วนใหญ่ที่เอามาใช้ทำหมอนนะครับก็จะเป็นขนนกขนเป็ด
ขนเป็ด
แต่ที่แพงกว่านั้นคือขนห่านแล้วหมอนที่ใช้พวกขนสัตว์พวกนี้นะครับจะมีความนุ่มฟูและเย็น
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นรูปขึ้นทรงได้ดีการคืนตัวใช่ครับอย่างเช่นไปตบไปกดมือมันไว้นะฮะเอามือไปกดมันไว้เนี่ยแล้วตบสักพักหนึ่งมันจะฟูกลับขึ้นมา
คืนตัวได้ดีอ๋อ ทีนี้ ผมติดใจไอ้คำว่าหมอน ขนสัตว์เทียม
เทียมใช่ไหมฮะ
อันเนี้ยครับ
มันจะทำเป็นวัสดุสังเคราะห์ขึ้นมาจะมีความนุ่มฟูคล้ายๆกันอันนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่เหมาะกับขนสัตว์
อ๋อ
พวกภูมิแพ้ใช่ครับ
คนที่เป็นภูมิแพ้ ต่อไปครับพี่วุฒิประเภทไหนครับ
คู่ที่2 นะครับก็คือชนิดที่3ที่4คู่ที่2ก็คือหมอนยางพารา
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือยอดนิยมเหมือนกันนะครับจะจับคู่กับหมอน
ครับ
Memory Foam
อ่า
นะฮะอันนี้มันจะมาคู่กันใช้ทดแทนกันได้นะครับหมอนยางพาราโดยส่วนใหญ่จะเป็นยางพาราแท้นะครับก็คือเป็นยางสดนี่แหละครับเอามาผสมน้ำยาตีให้ฟูแล้วขึ้นแม่แบบนะครับพวกนี้จะมักจะมีลักษณะเป็นลอนคลื่นมันจะเพิ่มพื้นที่ในการกระจายน้ำหนักได้ค่อนข้างดีหมอนยางพาราเนี่ยบางคนก็จะไม่ค่อยชอบกลิ่นของมัน
อ๋อ ครับ อ่า อ่า โอ
<laughs> มันก็เลยมีอีกตัวหนึ่งมา
้
เขาเรียกว่าชดเชยหรือทดแทนกันได้ก็คือ
ครับ
Memory Foam ที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกันแล้วข้อดีของไอ้2ตัวเนี้ยนะครับเหมาะกับคนที่มีภาวะของพวกภูมิแพ้ค่อนข้างดี2วัสดุเนี้ยไม่เก็บฝุ่น
เอาไปกันต่อครับประเภทที่5
5 สายเดินทาง คนที่ชอบเดินทางนะครับนอนบนรถนอนบนเครื่องนะครับหมอนพวกนี้ก็คือพวก
อ่า
microbead เคยเห็นหมอนรูปโดนัทรูปตัวยูตรงคอนะฮะตัวเนี้ยเขาเอาไว้
อ่าครับ
support คอเวลาที่ไม่ได้ใช้งานปกติในการนอน
ครับ
อย่างเช่นการช่วย support คอในตอนหลับอาจจะเป็นในตอนนั่ง
อ่า นั่งรถไฟนั่งเครื่องบินนั่งรถธรรมดาเนี่ยแหละครับ
นะฮะ ใช่ครับเพราะว่าด้วยโครงสร้างของกระดูกคอของเรานะครับโดยทั่วไปนะฮะอกเนี่ยนะครับถ้ามองจากด้านข้างเนาะอกจะต้องงุ้มลงมาหน่อยนึง
มองเข้าทางด้านนี้ใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับมองจากด้านข้างตรงนี้อกจะต้องงุ้มคอจะต้องเว้าหน่อยเวลาที่มันแอ่นเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเราไปพิงกับพนักนะฮะ
ครับ
พนักพิงเนี่ยจะทำให้เกิดรอยเขาเรียกว่าช่องว่าง
ช่องว่าง ตรงนี้
ตรงท้ายทอยถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้มันเกิดช่องว่างแบบนี้นะครับคอเราจะเกิดการเกร็งพอเกิดการเกร็งน้ำหนักแขนก็ถ่วงลงก็ปวดคอปวดบ่า
ประเภทที่6ครับพี่
ประเภทที่ 6ครับโพลีเอสเตอร์ครับหมอนโพลีเอสเตอร์ก็เป็นใยสังเคราะห์อย่างหนึ่ง
ครับ
รูปร่างภายนอกมันอาจจะเหมือนหมอนธรรมดาเลยนะครับเหมือนหมอนทั่วไปที่ไม่ใช่หมอนสุขภาพด้วยซ้ำแต่ข้างในอะครับตัวข้างในมันจะเป็นพวกวัสดุสังเคราะห์บางยี่ห้อนะครับก็จะใส่พวกวัสดุที่ไม่ทำให้เก็บไรฝุ่น
ครับ อ๋อ
ใช้ทดแทนพวกนุ่นที่เป็นนุ่นธรรมชาติมันไม่เกิดทำให้เกิดเป็นพวกขุยพวกอะไรต่างๆขึ้นมาได้
ครับ แสดงว่าตัวนี้จะให้สัมผัสคล้ายกับนุ่น
ใช่ครับ
ประเภทที่7ครับพี่
ประเภทนี้นอนดีผีไม่อำเหมือนที่พี่เอสพูดเมื่อกี้นะครับ หมอนโซบะครับหมอนธัญพืชมันเป็นภูมิปัญญาของทางตะวันออกของเรานะครับก็คือเขาจะใส่พวก
ครับ
ธัญพืชเม็ดธัญพืชเปลือกข้าวนะครับหรือเศษไม้แบบป่นเข้าไปนะครับเพื่อให้มันคืนทรงนะครับพวกนี้มันจะมีความร่วนของ texture อยู่
โอ้มันไม่แข็งแย่เหรอครับ
ไม่แข็งเลยครับเพราะว่าพวกนี้เม็ดมันเล็กพอเม็ดมันเล็กแล้วมันรวมกันอยู่อย่างนั้นน่ะมันกระจายแรงได้ค่อนข้างดีด้วย
อ่า อ๋อ
นะครับและที่สำคัญมันระบายอากาศได้ดีมาก
เอาประเภทที่8ครับ
ก็จะเป็นพวกหมอนเย็น หมอนเย็นสำหรับคนหัวร้อน
หมอน <laughs> เล่นเกมมาแพ้
<laughs> ครับ หมอนเย็นนี่จะเป็นลักษณะของเจลครับ เป็นลักษณะของเจลเจลเย็นเนี่ยแหละครับเหมือนเจลลดไข้เราทั่วๆไปแต่อันนี้ไม่ต้องไปแช่เย็นมันเย็นของมันอยู่แล้วศาสตร์แพทย์แผนจีนวิธีการนอนเขาแนะนำอย่างนี้ครับ
อ๋อ
หัวให้เย็นเท้าให้อุ่น
อืม
นะครับคนไข้หลายๆคนเลยโดนถูกแนะนำให้ใส่ถุงเท้าเวลานอนแล้วเวลานอนให้หัวให้เย็นนิดนึงให้ระบายอากาศได้ดีเพราะหลายๆคนตื่นมาสังเกตตัวเองนะครับใครที่ตื่นมาแล้วหัวเปียกนั่นคือทำให้คุณภาพการนอนเราน้อยนะฮะถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยถ้าใครที่เจอปัญหาพวกนี้หมอนเย็นอาจจะเป็นคำตอบก็ได้
อ่า ประเภทต่อไปครับพี่
ครับประเภทสุดท้ายนะครับอันนี้จะหายากในท้องตลาดหน่อยเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นวัสดุทางการแพทย์นะครับก็คือหมอนออกซิเจน
มีออกซิเจนยิงออกมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับหมอนเนี่ยจะบรรจุเป็นถุงเนี่ยนะฮะมันจะเป็นถุงแล้วอัดอากาศอัดออกซิเจนอัดก๊าซออกซิเจนนี่แหละเข้าไปนะครับแล้วเราจะค่อยๆ
ครับ
release มันออกมาก็คือมันจะเป็นเหมือนช่องใส่น้ำเกลือนะครับ
ครับ
เหมือนสายน้ำเกลือ วกมาที่จมูกเราแล้วค่อยๆปล่อยออกมานะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีภาวะเรื่องของ โรคทาง
ทางเดินหายใจ
การทางเดินหายใจ
อ๋อ
นะครับ
ที่ผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยครับคือวัสดุที่อยู่ข้างในหมอนคราวนี้เรามาดูรูปทรงของเขาบ้างครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีรูปทรงปกตินะครับที่คุณเห็นกันบ่อยๆและรูปทรงอื่นๆด้วยอันนี้ให้พี่วุฒิบอกหน่อยครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นทรงแบบอย่างนี้ขึ้นมาบ้างเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
ครับเรามาดูรูปทรงปกติที่เราจะคุ้นเคยกับหมอนเนาะก็คือรูปทรงสี่เหลี่ยม
ครับ ครับ
นะครับรูปทรงสี่เหลี่ยมทั่วๆไปเนี่ยอันเนี้ยนะครับมันก็จะเหมาะกับการใช้งานปกติทั่วๆไปอย่างเช่นนอนหงายนอนตะแคงอะไรนี่แหละนะครับแต่นะครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยมันจะต้องมีการปรับมุมให้มันเข้ากับ
สรีระเรา
สรีระของเราเองนะครับอันนี้คือสี่เหลี่ยมธรรมดา
อ๋อ ครับ
นะครับนะอ่ะเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะเห็นบ่อยๆในบรรดาหมอนเพื่อสุขภาพ ก็คือการลักษณะที่เป็นลอน
มี ลอน
นะครับเป็นลอนแล้วทีเนี้ยลอนเนี่ยสังเกตนะครับมันจะมีลอนเล็กและลอนใหญ่
อ่า
ลอนเล็กหรือลอนใหญ่ขึ้นกับ ศีรษะและไหล่ของเรามันมีขนาดต่างกันไหมถ้าผมเป็นคนที่ศีรษะค่อนข้างใหญ่ไหล่ไม่ได้กว้างมากนะครับ ช่องตรงนี้น้อยแล้วก็นอนลอนเล็ก
อ๋อ โอเค
นะฮะแต่ถ้าเป็นคนศีรษะเล็กไหล่กว้างเราก็นอนลอนใหญ่เพื่อให้คอไม่พับ
อ๋อ
นะฮะแต่ถ้าเวลาที่เรานอนหงายทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ชอบนอนหงายนะครับเราก็ต้องเลือกดูว่าอะไรที่มันพอดีกับ curve ของคอของเราแต่ทีเนี้ยเวลาที่นอนเนี่ยนะครับเราไม่ได้หนุนแค่ตรงคอเนาะเราลากให้มาถึงไหล่เลยให้มันชนกับไหล่ไม่ให้มี space
เหมือนกับตอนที่เรานั่งรถไฟใช่ไหมครับคืออย่าให้มีอะไรเป็นช่องว่างตัวนี้เพราะว่ากล้ามเนื้อจะเกร็งอยู่ทั้งคืน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ อีกตัวหนึ่งอีกทรงหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นทรงแปลกๆหน่อยก็คือเป็นลักษณะของเป็นโดนัทเป็นวงนะครับอันนี้คือพวก
อ่า ครับ
microbead ส่วนตัวนี้นอกจากคล้องคอได้นะครับมันยังสามารถนั่งได้ด้วยบางคนเป็นคนที่มีเนื้อก้นน้อย
ครับ
นะครับกระดูกมันพับไปบนเก้าอี้นะครับ
อ๋อแล้วมันเจ็บ
ตัวนี้สามารถช่วยได้ support แรงได้ด้วย
ก็คือเอาก้นกบของคุณลงไปตรงช่องว่างตรงนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ มันมีหมอนอีกรูปทรงหนึ่งครับที่ผมเคยเห็นครับพี่วุฒิคือตรงกลางมันเป็นหลุมลงไป และไอ้ที่ขึ้นตรงนี้มันไปอยู่ด้านข้างคือเหมือนเวลาคุณนอนคุณนอนอย่างเงี้ย ไอ้อย่างนั้นคือยังไงครับพี่
อันนั้นคือเอาไว้ support ศีรษะเลยครับให้มันอยู่ในมุมที่เหมาะสมถูกต้องหรือเวลาที่เราตะแคงล็อกคอใช่ครับเวลาเราล็อกไม่ให้หัวเราบิดไปผิดมุมนะครับเพราะบางคนเนี่ยเวลานอนหงายไหมมันอยู่ในมุมนี้ก็จริงนะครับแต่พอตะแคงไปคอบางคนอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อเหมือนล็อกคอไว้ อ๋อ อ๋อ
ไอตัวร่องพวกนี้มันจะเป็นตัว support ศีรษะและคอให้อยู่ใน alignment ที่ดี
อ๋อเพื่อไม่ให้เกิดอาการตกหมอนที่ว่า
นะครับ ถูกต้องครับ
อ้าวพูดถึงตกหมอนก็ดีครับจริงๆแล้วอาการตกหมอนเนี่ยคืออะไรครับพี่
จริงๆอาการตกหมอนคือการเกร็งค้างของกล้ามเนื้อนะครับการเกร็งค้างของคอที่อยู่ในท่าเดิมนานๆบางทีอาการตกหมอนไม่ใช่เป็นเฉพาะตอนที่นอนแล้วตื่นขึ้นมานะครับตกหมอนตอนทำงานก็มี
ฮะ
นั่งอยู่นะครับพิมพ์งานหรือหมุนอย่างเงี้ยตลอดเวลาอย่างเช่นมือก็พิมพ์ตาก็ดูจออย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ลองทำสัก2 ชั่วโมงนะฮะคอมันจะล็อกอยู่มุมเนี้ยดังนั้นคำว่าตกหมอนจริงๆคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเสียฟังก์ชันของกระดูกสันหลังส่วนคอ นะครับคอเคล็ดนั่นแหละ
ครับ ทีนี้ถามพี่วุฒิครับสำหรับคุณผู้ดูส่วนใหญ่เนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้ซื้อหมอนใบละแบบ 5,000 6,000 ถ้าเราใช้หมอนใบละ60เหมือนผมยังไงครับ
ครับ
มันมีวิธีการนอนอย่างไรให้แบบได้ผลใกล้เคียงกับใช้หมอนแพงไหมครับ
ทำได้ครับ งั้นเรามาเลือกเอาใบที่มันมีลักษณะคล้ายๆกับหมอนธรรมดาที่สุดแล้วกัน
ครับ
เอาใบนี้ใบนี้ดีกว่าใบนี้เลยนะครับ
นี่ใบนี้นี่ดูธรรมดาธรรมดา บอกก่อนนะครับคุณผู้ดูหมอนใบนี้100 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้คือหมอนแบบหมอนธรรมดาเลยนี่คือนุ่มๆหลวมๆเลย
งั้นเดี๋ยวเราลองนอนจริงเลยดีกว่าไหมครับ
ลองดูครับ
เดี๋ยวผมเซตให้นะครับ
ครับ
ถ้าพี่เอสชอบเป็นคนที่ชอบนอนหงายถ้าเป็นหมอนที่เป็นวัสดุธรรมชาติเนาะเราพยายามดัน นะครับเอาไส้ในของมันเนี่ยให้มันมาอยู่ตรงท้ายตรงต้นคอของเราให้มากที่สุด จะสบายขึ้น
ครับ อ๋อ
ต่างกันเลยฮะขอบหมอนจะต้อง support ตรงไหล่ นะครับไม่มีช่องว่างเนาะ
ครับ
คอไม่มี space นะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรานอนตะแคงทีเนี้ย
ครับ
นะครับสิ่งที่ควรจะคำนึงถึงก็คือ เนี่ยฮะ space ระหว่าง
อ่า
หัวและไหล่นะครับถ้ามันห่างมากเราจะต้องใช้หมอนที่ค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับแต่ถ้า ศีรษะเราค่อนข้างใหญ่
อย่างผมเป็นคนหัวโตแล้วก็ไหล่ค่อนข้างแคบแสดงว่าสเปซตรงนี้ก็จะน้อยหน่อย
ครับ ก็จะน้อยหน่อยนะครับเราดูท่านอนพี่เอสเลยดีกว่านอนแบบไม่ต้อง
ครับ ครับ
correct อะไรเลย
ครับ
ลงไปนอนให้ผมดู
เหมือนอยู่บ้านเลย
เหมือนอยู่บ้านเลย
ครับผม
ทีนี้ สิ่งที่เราเจอคืออะไรครับพี่เอสหนุนตั้งแต่หัวไหล่มาเลยถูกไหมฮะ
ครับ
นะฮะ หัวใจสำคัญของการเช็คท่านอนตะแคงนะครับ
ครับ
เราจะให้แนวนี้แนวกระดูกสันหลังต้องเป็นเส้นตรงขนานกับพื้นเลยนะครับดังนั้น สะดือ อกนะครับคางจมูกตา ให้มันอยู่ในแนว
เส้นเดียวกัน
เส้นเดียวกัน
โอ
ตอนนี้
้
ลักษณะของคอพี่เอสนะครับ
หักลง
มันจะหักลงไปพอหักลงไปคืออะไรคือคอเราพับลงไปอย่างนี้คอส่วนข้างล่างเนี่ยจะถูกอัดคอส่วนข้างบนจะถูกยืดมากเกินนะครับดังนั้นเราจะต้องทำไซส์ของหมอนให้มันรับมากกว่านี้หรือไม่ไปหนุนที่หัวไหล่มากเกิน
อ๋อ ครับเพราะฉะนั้น
ดังนั้นไซส์นี้อาจจะไม่เหมาะกับพี่เอสนะครับ
เจ้าหมอนอย่างเงี้ยครับที่มันมี curve อย่างนี้เขาจะช่วยให้เรานอนดีขึ้นจริงหรือเปล่า อย่างนี้ผมควรจะใช้ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ดีครับ
ผมแนะนำฝั่งนี้ดีกว่านะครับน่าจะพอดีกว่าโอเค
โอเคครับ
ลงไปนอนตะแคงดูเลยครับ
นอนครับ ฟับโอ้โหเดะ
นะฮะ ทีนี้เพชรลองพลิกหงายกลับมาดูสิครับ มันจะรับกับมุมของเราได้พอดี
ก็ยังโอเคเพราะว่าเขาเป็นหมอน โฟมหรืออะไรสักอย่างละครับ
ตัวนี้เป็น Memory Foam ครับ
สอบถามทีมงานครับใบนี้กี่บาทครับ
390 ครับ
390เท่านั้นครับผมนึกว่าเป็นพันอ้าวแสดงว่า เพิ่มอีกประมาณ300บาทคุณก็ได้คุณภาพการนอนที่ดีขึ้น
ใช่ครับ
นั่นหมายถึงสุขภาพระยะยาวคุณดีขึ้นมีเรี่ยวมีแรงในการทำงานมากขึ้น
แต่ตัวสำคัญครับ เมื่อเราเซตท่านอนหงายเซตท่านอนตะแคง มันพอดีแล้ว แต่ตอนเปลี่ยนท่าเราไม่ได้เช็คเนี่ย
โอ
อันนี้คือทำให้คอเราหลุดและตกจากหมอนได้เหมือนกัน
้ ครับ
นะครับเพราะว่าเวลาที่เรานอนคืนนึงเนี่ยฮะเราจะพลิกตัวประมาณ30 ครั้งโดยประมาณไอ้30 ครั้งที่เราพลิกเนี่ยมันพลิกอยู่ในเป้าหรือเปล่ามันหลุดเป้าไหมเราต้องมาลองนอนหงายแล้วพลิกตะแคงทุกๆด้านดู ตัวสำคัญผมจะให้พี่เอสพลิกตัวเองดูก่อน อันนี้คือนอนหงาย
ครับ
แล้วพี่เอสลองตะแคงไปสิครับ ตะแคงไปเอง ถือว่าตะแคงได้ค่อนข้างดีเพราะอะไรครับเพราะว่าไหล่กับสะโพกพี่เอสไปพร้อมกัน
อ๋อ
ทีนี้เราลองมาดูแบบที่ไม่ดีดู
ครับ
ไหล่อยู่นิ่งๆพี่เอสพลิกแต่สะโพกไปสิครับ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
โอ้โหตึง
บิดเลยใช่ไหมฮะแล้ว
อ่ะฮะเกือบจะกรอบ
ไหล่ก็ค่อยตาม ซึ่งอันเนี้ย การออกแรงที่เขาเรียกว่า ไม่ได้ผ่านแกนของร่างกายนะครับเกิดความไม่ balance ของการสมดุลของกล้ามเนื้อได้เลย
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
ดังนั้นให้จำไว้ว่าเวลาที่เราเซตท่านอนหงายเซตท่านอนตะแคงลองพลิกดูเปลี่ยนท่าดูพลิกซ้ายพลิกขวา ความสูงของหมอนอะไรที่มันทำให้เราพลิกตัวได้ง่ายนั่นแหละครับคือเหมาะสม
ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะลองนำหมอนที่เราซื้อมาในวันนี้เนี่ยครับไปผ่าดูครับผ่าเพื่ออะไรครับบางทีคุณไปซื้อไงใบละ 2,000 เขาบอกเอ้ย อันนี้วัสดุข้างในยางพาราปรากฏผ่าออกมา อย่างรถยนต์ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับเดี๋ยวลองผ่าดูว่าเอ้ยไอ้ที่เราซื้อมาวันนี้ ตรงปกหรือเปล่าครับ เริ่มจากของแพงสุดครับ ขนเป็ดครับ
เสียดาย
โอ้ อันนี้ขนอะไรครับพี่
ขนเป็ดครับ
ขนเป็ดนะครับ
เนี่ยนะฮะขนเป็ดที่เป็นขนอ่อนของมันเนี่ยฮะ
อ๋อ
มันไม่ใช่ขนที่เป็นแผงๆใหญ่ๆนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่ต้องระวังของหมอนขนเป็ดก็คือและไอ้ขุยๆพวกเนี้ยนะฮะบางทีมันเป็นแหล่งเก็บพวกเชื้อราได้นะครับดังนั้นเราควรจะซักแล้วก็ตากให้แห้งบ่อยๆนะฮะ
เพาะเชื้อ ใส่เครื่องอบได้ไหมครับ
ได้ครับอบได้
อ่ะต่อไปครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม ทำทำไม ตัวต่อไปครับตัวแพงอีกเหมือนกันครับ หมอนโซบะ โอ้ อ่ะผมขออนุญาตล้วงออกมาแล้วกันครับ
อ่ะมาเลยครับ
ประมาณนี้ครับพี่ อันนี้มันเป็นเปลือกอะไรครับเนี่ย
เปลือกโซบะครับ
เม็ดโซบะที่ญี่ปุ่นเหรอครับ
ใช่ครับ แต่จุดอ่อนของมันก็คือถ้ามันชื้นขึ้นมาเนี่ยเกิดเป็นเชื้อรา
ก็มีปัญหาเหมือนกัน
มันก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วมันก็กระจายกันง่ายด้วย
อ๋อ
นะฮะดังนั้นพยายามหลีกเลี่ยงความชื้นกับหมอนชนิดนี้
โอเคครับ
นะครับ
ต่อไปครับยางพาราอันเนี้ยเราจะผ่าให้เห็นไส้ในกันเลยนะครับว่าเราได้ยางพาราหรือว่ายางรถยนต์มานะครับ
ทีนี้เรามาดูกันว่ามันมีทั้งยางพาราแท้ 100% แล้วก็ยางพาราผสมนะครับ วิธีการดูคร่าวๆง่ายๆครับถ้ายางพาราแท้นะครับสีมันจะประมาณนี้นวลๆ
ครับ
ไม่เงา
ไม่เงา
นะครับแล้วเวลาฉีก ความยืดหยุ่นมันมีความหยุ่น
ครับ
ไม่ฉีกง่ายนะครับแต่ถ้าฉีกออกมาแล้วแควกเลย นั่นคือผสมค่อนข้างเยอะเพราะว่ายางพาราไทยค่อนข้างเหนียวมาก
อ๋อ อ๋อ
นะฮะ อันเนี้ยถือว่าใช้ได้ครับ
ครับ
นะฮะไม่ขาดง่าย นั่นแสดงว่าเราได้ยางพาราที่ค่อนข้าง
มีคุณภาพ
มีคุณภาพดีนะครับดังนั้นมันก็มีผลกับการใช้งานด้วยว่า ยางพาราที่ เต็ม 100% นะครับอายุการใช้งานก็นานขึ้นไม่ฉีกขาดง่ายนะฮะ
วันนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลครบถ้วนหลายแง่มุมเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายภาพในการนอนลักษณะหมอนรูปทรงของเขาวัสดุนะครับ แต่เท่าที่ผมสรุปได้ตอนนี้เนี่ยนะครับคือ ท่าในการนอน อาจจะสำคัญกว่าตัวหมอนเองด้วยซ้ำ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แม้ว่าหมอนที่บ้านคุณจะไม่ได้ราคาแพงแต่ถ้าคุณรู้วิธีปรับทรงเขารู้ว่าต้องนอนตะแคงยังไงหมุนตัวยังไงไม่ให้เสียสุขภาพไอ้กระดูกสันหลังเราเนี่ยน่าจะดียิ่งกว่าคุณเอาเงินไปจ่าย หมอนใบละ 5,000 10,000แต่คุณนอนผิดท่าอยู่ดี
ใช่ครับ และถ้าอย่างเป็นคนไข้ของผมที่คลินิกที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ
ครับ
ผมจะให้เขา test ว่า รูปร่างของเขาลักษณะของเขาเนี่ยเหมาะกับหมอนที่มีความสูงเท่าไหร่ ผมมีวิธี test ง่ายๆกับเขานะครับโดยการใช้ม้วนผ้าขนหนูเนี่ยครับวางเป็นชั้นๆแล้วให้เขานอนดูว่าความสูงเท่านี้พอดีไหมถ้ามันสูงไปเอาออกสักชั้นหนึ่งนะครับหรือ
ครับ โอ้ค่อยๆวางไปทีละแผ่นอย่างเงี้ยครับโอ
ทีละแผ่นครับทีละแผ่นเพราะว่าอย่าลืมว่า2หรือ3มิลลิเมตรตลอดคืนมีผลต่างกัน
้ มีผลโอ
นะครับ
้
ก็ผมก็จะเอาไอ้ตัวนี้แหละฮะเอาข้อมูลตัวเนี้ยความสูงของตัวเนี้ยให้เขาเป็น reference ไปเลือกหมอนตามใจชอบของเขาเลย
อ๋อเวลาไปซื้อตามร้านก็บอกว่านี่ครับพี่วุฒิให้มาบอกว่าต้องซื้อหมอนสูงประมาณ15 เซนเขาก็จะซื้อตามนั้นเลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋ออ่ะนี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับจากมืออาชีพและผู้เชี่ยวชาญของเราว่าเอ้ยคุณลองเทสดูก่อนว่า ประมาณกี่เซนที่คุณสบายแล้วคุณค่อยออกไปซื้อหมอนคุณจะได้ซื้อของที่คุ้มที่สุดในงบประมาณที่คุณมีนะครับแต่
ใช่ครับ
เหมือนกับทุกสินค้าครับคือ ดูตัวเราก่อนครับไหล่เรากว้างไหมเราชอบนอนหงายเราชอบนอนตะแคงแล้วก็เรามีสิ่งผิดปกติอะไรในสรีระเราหรือเปล่าก่อนที่คุณจะออกไปซื้อหมอนนะครับอย่าโยนเงินออกไปอย่างเดียวนะครับเอ้ยฉันเอาของแพงไว้ก่อนปรากฏนอนผิดท่ายังไงมันก็ไม่ดีครับ ยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่บุญมากครับที่มาให้ข้อมูลครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
คราวหน้าซื้อเก่งจะเอาข้อมูลสินค้าอะไรมานำเสนอกันอีกรอติดตามชมนะครับแต่วันนี้ผมและพี่วุฒิลาไปก่อนขอให้ทุกคนหลับฝันดีครับไม่ว่าจะหลับกลางวันหลับกลางคืนขอให้นอนถูกท่าผีไม่อำนะครับบ๊ายบายครับผม